สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านท่านผู้ชมที่รักทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับอโกนิมานะคะอโกนิมาแก้วกาญจนา เพชรน้ำหนึ่งค่ะนี่นะคะเป็นสี ครีมสีนวลสีหยกสีเขียวนะคะสีเขียวสีนวลสีขาวนะคะ ชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะคะเพชรน้ำหนึ่งนี่กระถางละไม่แพงนะคะราคาไม่สูงนะคะเพื่อนๆเป็น สีขาวๆนวลๆครีมๆแบบนี้นะคะแล้วก็สีเขียวนะคะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวแล้วก็เขาก็จะ กลืนๆเป็นสีครีมนะคะเป็นจุดสีครีม มองๆก็เหมือนสาวน้อยป่าแป้งนะคะแต่ไม่ใช่นะคะสาวน้อยป่าแป้งเขาจะเป็นป่าแป้งตรงกลางๆนี้นะคะเขาเป็นออก ขาวจุดนะคะทั้งใบนะคะที่แรกก็เป็นสีเขียวนะคะด้านล่างนะคะ ในกอนี้มีหลายต้นนะคะมีหลายต้นราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆ180 บาทนะคะ กระถางนี้180 บาทนะคะมี 4ต้นเลยนะคะเพื่อนๆ 4-5 ต้นนะคะ ราคาถูกมากนะคะ <laughs> ไม่เหมือนที่เป็นสีๆเนาะไม่เหมือนสีแดงสีชมพูนะคะแก้วกาญจนาพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์เพชรน้ำหนึ่งนะคะจะคล้ายๆอัญมณีขาวนะคะ อัญมณีขาวก็จะเป็นใบออกใหญ่แล้วก็กลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆนะคะใบอโกนิมาก็จะเป็นหนังๆเนาะ ใบหนาๆนะคะแล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะเพื่อนๆปลูกเสริมลาภเสริมมงคลนะคะ นี่ สวยงามนะคะตั้งไว้ด้านในนะคะไม่ตากแดดนะคะเพื่อนตากแดดแล้วก็ เหี่ยวตายนะคะเฉานะคะไม่ชอบแดดนะคะไม่ชอบแดด รดน้ำได้ทุกวันนะคะแต่อย่าเยอะนะคะเพื่อนๆก็จะ รากเน่านะคะรากเน่าอาจจะอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้นะคะ2 ครั้งก็ได้อันนี้เราซื้อมา ออนไลน์นะคะเพื่อนกระถางเล็กนะคะ ว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งก็ใบคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยแต่นี่เขาเป็นต้นเล็กนะคะมีต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวก็70 บาทนะคะเพื่อนๆ รวมค่าส่งก็เป็น110 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางละ180 บาทนะคะวิธีการขยายพันธุ์นะคะก็ตัดเอาเป็นต้นนะเป็นกอนะคะอาจจะแช่น้ำไว้ให้เขาเกิดรากนะคะเกิดรากแล้วก็หรือว่าเอาชำลงในดินเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆลงในดินในขุยมะพร้าวก็จะงอกออกมาง่ายๆนะคะ งอกมาง่ายแต่สำคัญเอาไว้ในร่มนะคะเพื่อนๆเอาไว้ในร่ม นี่นะคะ แก้วกาญจนาอโกนิมาก็สายพันธุ์ สีขาวนะคะสายพันธุ์สีขาว เหมือนกับอัญมณีขาวเหมือนกับเพชรน้ำหนึ่งนะคะเหมือนสาวน้อยป่าแป้งนะคะพันธุ์นี้นะคะ ก็จะกลายพันธุ์มาจากสีเขียวนะคะเพื่อนๆออกสีเขียวก็ออกมาเป็นสีขาวนะคะ กัดใบออกมาเป็นสีขาวนะคะด้านล่างของเขานะคะในกระถางก็จะเป็น สีเขียวนะคะ เหมือนเขียวหมื่นปีประมาณนั้นนะคะเขียวหมื่นปีนี่ก็คือ แก้วกาญจนานะคะอโกนิมานะคะ ดอกของเขานะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะดอกของแก้ว กาญจนานะคะเพชรน้ำหนึ่งนะคะปลูกไว้รับทรัพย์รับโชคนะคะเป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะ ปลูกแก้วกาญจนาอโกนิมานะคะสายพันธุ์ต่างๆนะคะสามารถปลูกได้แล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อนๆ ชอบเป็นสีสีก็ปลูกสีสีนะคะชอบสีเดียวสีเขียวนะคะ สีเขียวสี หยกสีครีมเนาะก็มีนะคะ นี่ก็คืออันนี้กวักมหามงคลนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆสีแดงๆสีชมพูนะคะ แก้วกาญจนาอโกนิมานะคะเป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลนะคะ ปลูกเสริมลาภเสริมโชคนะคะรับทรัพย์รับเงินรับทองนะคะ ฟอกอากาศไว้ในบ้านนะคะไว้หน้าบ้าน ไม่ให้โดนแดดนะคะสำคัญเพราะว่าเคยเอาไปวางตากแดดแล้วใบเขา แห้งนะคะข้างล่างใบเขาแห้งใบเขาร่วงนะคะ โดนน้ำเยอะน้ำฝนนะคะก็ชุ่มก็เปียกก็แฉะนะคะ ให้เขาอากาศแห้งๆเขาก็จะอยู่ได้นานๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ